ลุงจำลองศรีเมืองวัยเกือบ 90 ปี เยี่ยมตลาดอาริยะพร้อมรอยยิ้มและรถเข็นไฟฟ้าคู่ใจ โอ้โห ใครว่าอายุ 90 จะหยุดยามเท่ไม่ได้ครับ ล่าสุดพลบาลจำลองศรีเมือง หรือที่หลายคนเรียกกันติดปากว่า ลุงจำลอง อดีตรองนายกรัฐมนตรี และนักเคลื่อนไหวคนดัง ขึ้นชื่อเรื่องความเข้มแข็ง มาวันนี้ก็ยังไม่ทิ้งลายฮะ เมื่อวานนี้ 12 เมษายน 200,000ที่หมู่บ้านราชธานีอโศก จังหวัดอุบล ลุงจำลองปรากฏตัวพร้อมรถเข็นไฟฟ้าคู่ใจ เยี่ยมชมตลาดอาริยะ ท่ามกลางบรรยากาศอบอุ่น พ่อค้าแม่ค้ารุมทักทายกันอย่างเป็นกันเอง แม้สุขภาพจะไม่แข็งแรงเหมือนเดิม แต่รอยยิ้มของลุงเนี่ยยังสดใสเหมือนเคย ท่านพูดคุยให้กำลังใจชาวอโศกที่กำลังช่วยกันจัดงานตลาด ระหว่างวันที่ 13-15 เมษายนนี้ แถมบอกว่าอีกไม่กี่เดือนจะครบ 90 ปีเต็มแล้วนะครับพี่น้อง ใครจะไปรู้การเห็นลุงจำลองนั่งรถเข็นแล้วยังลุยตลาดได้แบบนี้ จะกลายเป็นแรงบันดาลใจให้คนรุ่นใหม่ฮึดสู้กันขึ้นมาแบบไม่รู้ตัว แบบนี้สิครับ นักสู้ตลอดชีวิตของจริง